สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
ปัจจุบันนะครับวิวัฒนาการทางทันตกรรมเนี่ยได้มีการพัฒนาขึ้นมากครับทั้งเครื่องมือและวัสดุผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งก็ส่งผลนะครับให้ภาวะการเกิดโรคฟันผุในเด็กทั่วโลกเนี่ยลดลงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับก็พบว่าแนวโน้มการเกิดโรคฟันผุในเด็กไทยกลับยังอยู่ในระดับที่สูงครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับเด็กในหลายๆประเทศ เหตุผลหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลใหญ่เลยล่ะนอกเหนือจากรูปแบบของอาหารและลักษณะนิสัยการรับประทานที่ไม่ถูกต้องก็คือการขาดทันตสุขศึกษาของผู้ปกครองครับ ผู้ปกครองบางคนนะครับยังมีความเชื่อว่าฟันผุไปก็ไม่เป็นไรฟันน้ำนมอยู่นะลูกเดี๋ยวฟันใหม่ก็ขึ้นนะคะซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะว่าฟันน้ำนมของเด็กนอกจากจะใช้เคี้ยวอาหารทำให้ได้สารอาหารไปพัฒนาร่างกายและสมองแล้วนะครับยังช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของใบหน้าและกระดูกขากรรไกรรวมถึงเรื่องของการออกเสียงที่ชัดเจนและที่สำคัญยังช่วยรักษาเนื้อที่ให้ฟันแท้ขึ้นมาแทนที่อย่างเหมาะสมได้อีกด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันนะครับกับ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับแล้วก็ผมมันภูนาถคุณผลินนะครับแน่นอนนะครับว่ารอยยิ้มของเด็กๆนี่นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเสียงหัวเราะและเป็นรอยยิ้มที่มีฟันสวยๆซี่เล็กๆรออยู่ด้วยนี่นะฮะแหมมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่มีอะไรเกินกว่านี้ครับแต่ถ้าหากว่ากลายเป็นเสียงร้องไห้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความเจ็บความปวดฟันฟันผุอะไรต่างๆแบบนี้ขึ้นมานะครับไม่มีคุณพ่อคุณแม่คนไหนมีความสุขเป็นอย่างแน่นอนนะครับแต่หลายคนครับก็มีความเชื่อในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันของเด็กๆเนี่ยนะฮะว่าโอ้ถ้าเป็นฟันน้ำนมไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวถึงเวลาก็หมดไปนะครับแล้วก็รอดูแลกันตอนฟันแท้กันเลยแค่นั้นก็พอนะครับผมบอกเลยฮะว่ามันเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องแน่นอนนะครับแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับและความสำคัญของการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันของเด็กๆตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ
ไรเนี่ยเราต้องทำความรู้จักก่อนว่า เขาเป็นสารตัวหนึ่งที่ที่เรานำขึ้นมาใช้ค่ะ
มาสู่ช่วงนี้นะครับกับช่วง Health Talk ครับพูดคุยกันเรื่องของสุขภาพครับวันนี้จะเป็นเรื่องของสุขภาพของช่องปากและฟันของเด็กนะฮะซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังเป็นฟันน้ำนมอยู่ ยังไม่ใช่ฟันแท้ไม่ต้องตั้งใจดูแลมากผุไปก็หลุดไปเดี๋ยวฟันแท้ขึ้นมาค่อยว่ากันนะครับบางคนมีความเชื่อแบบนี้จริงๆนะฮะซึ่งถูกหรือผิดอย่างไรวันนี้เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นก็คือทันตแพทย์หญิงบุษกรวุฒิวงศ์นะครับผู้เชี่ยวชาญทันตกรรมเด็กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก่อนอื่นคงต้องให้คุณหมอพูดถึงเรื่องของความสำคัญของฟันน้ำนมสักนิดหนึ่งซึ่ง มันก็ผ่านไปนานมากแล้วครับคุณหมอ ครับ
ก็ต้องเริ่มต้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถามว่าฟันเนี่ยคืออะไรใช่ไหมคะฟันก็จะเป็นส่วนแรกของระบบการย่อยอาหารของร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักของเขาก็คือมีหน้าที่ในการบดย่อยอาหารที่เข้ามาในช่องปากของเราเพื่อทำให้
ครับ
อาหารเนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กๆๆๆลงแล้วเราสามารถที่ใช่เข้าไปสู่ระบบต่อไปของระบบการย่อยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟันน้ำนมเป็นฟันชุดแรกที่ขึ้นมา
อืมย่อยง่ายขึ้น ครับ
มันก็ต้องมีหน้าที่สำคัญในเรื่องของการบดย่อยอาหารเป็นหลัก
อืม ครับ
นะคะถามว่าพ่อแม่ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะฟันน้ำนมเนี่ยพอผุบ้างอะไรบ้างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอุดไหมคะคุณหมอเลยเป็นคำถามที่เราได้ได้ยินได้ฟังมาตลอดตั้งแต่เราทำงานทางด้านนี้มานะคะ
อืม ครับ
มันก็เลยต้องบอกว่ามันก็มีความสำคัญตามหน้าที่ของเขาถ้าเกิดว่า หน้าที่ของการบดย่อยอาหารไม่ดีแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นระบบต่างๆมันก็ทำงานตามเราไม่ได้นะคะหลักๆก็คือพ่อแม่ต้องต้องเข้าใจว่าเราต้องดูแล
อืม
นะคะให้เขาสามารถทำหน้าที่
อืม ครับ
ได้ตามเวลาของเขา
ครับ
หนึ่งการย่อยอาหารสองเวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ย ฟันน้ำนมเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ที่เหมือนกับกระตุ้นการเจริญของขากรรไกรในช่องปาก
อ
คือืถ้าสมมุติว่า
ม
เด็กไม่มีฟันนะคะ
ครับ
เด็กก็จะไม่มี กล้ามเนื้อไม่มีส่วนที่กระตุ้น ให้มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของขากรรไกรในช่องปากเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของขากรรไกรจะไม่ค่อยดี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเด็กที่มีการถอนฟันตั้งแต่เล็กๆเนี่ยขากรรไกรจะเล็กแล้วก็ลีบก็จะมีคำถามเหมือนกันจากคุณพ่อคุณแม่บางทีถามว่าใช้ฟลูออไรด์ตั้งแต่เล็กๆเคี้ยวฟลูออไรด์ด้วยใช้จากยาสีฟันด้วยมากมายคือดูแลลูกแล้วฟันไม่หลุดสักทีอะไรเงี้ย
ครับ
ทำให้มีปัญหาหรือเปล่าจริงๆก็เป็นความเชื่อที่ผิดทั้งหมด
อื
นะคะเพราะว่า
ม
เอ่อฟันน้ำนมเนี่ยขึ้นช้าหรือเร็วก็ขึ้นกับอายุฟันคือหน่อฟันแท้เนี่ยโตเต็มที่เขาก็ขึ้น
ครับ
ถึงเวลาขึ้นเขาก็ขึ้น
ยังไงก็ขึ้น
ใช่ยังไงก็ขึ้น
ครับ
นอกจากถ้าเด็กมีปัญหาอย่างเช่นว่าอาจจะมีหน่อฟันที่หายไป หรือว่ามีปัญหาของโรคทางระบบที่ทำให้มีจำนวนฟันน้อยกว่าปกติ
อืม
หรือว่ามีหน่อฟันแท้ที่ไม่ครบอะไรพวกนี้ อันนั้นก็จะเป็นปัญหาอื่น
ครับ
แล้วสำหรับฟันเก ฟันเกนี่ก็คือว่าเป็นพันธุกรรมล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ ก็คือ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าทางฝ่ายใดมีมีเรื่องของฟันซ้อนเก ก็ยีนพวกนี้ก็จะถ่ายทอดมาที่รุ่นรุ่น
อืม
รุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งก็ เราก็ต้องพิจารณาตามปัญหากันต่อไปว่าจะแก้ไขกันตอนช่วงอายุเท่าไหร่
ครับ อ่าซึ่งก็มีวิธีการในการดูกันเยอะแยะ
ใช่
และมีวิธีการในการแก้ปัญหาอีกเยอะแยะสำหรับคนที่ฟันขึ้นมาในผิดที่ผิดทางฟันเกอะไรต่างๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะฮะคุณหมอพูดถึงเรื่องของฟลูออไรด์
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าเราจะได้ยินว่ามันมีไอ้นู่นผสมฟลูออไรด์นี่ผสมฟลูออไรด์แม้แต่น้ำยาบ้วนปากยังมี
ค่ะ
แล้วก็มีการเคลือบฟลูออไรด์ยังไงกันแบบนี้
อือฮึ
จริงๆแล้วมันมีความสำคัญขนาดไหน เราต้องเคลือบมันบ่อยขนาดไหน
อือฮึ ค่ะ
มากหรือน้อยเกินไปมันมีผลดีผลเสียยังไงไหม
ค่ะ ค่ะ ฟลูออไรด์เนี่ยเราต้องทำความรู้จักก่อนว่า เขาเป็นสารตัวหนึ่งที่ที่เรานำขึ้นมาใช้ เนื่องจากว่าเราค้นพบว่าเขามีประสิทธิภาพ
ครับ
ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันฟันผุ ซึ่งก็ใช้กันมา
อืม
ห้าหกสิบ ปีละ
ครับ
ซึ่งก็เป็นความรู้วิทยาการที่นำมาจากต่างประเทศ
อืมครับ
ก็อย่างในอเมริกาเนี่ยก็จะมีการใช้ฟลูออไรด์ในน้ำดื่มซึ่งก็ถือว่าใช้ในกลุ่มประชากรทั่วทั่วประเทศเลย
ครับ
ก็พอหลังๆมาเนี่ยพอตรวจตรวจเจอแล้วจะพบปัญหาเรื่องของฟันตกกระบ้างในในฟันแท้ เนื่องจากว่าอาจจะมีปริมาณปริมาณฟลูออไรด์ที่ได้รับมากเกินไปจาก
ครับ อ๋อ
น้ำดื่มด้วย หรือว่าจากอาหารที่ที่รับประทาน หรือว่าอาจจะเป็นจากแหล่งอื่นๆ
ครับ
นะคะ อาจจะมาจากยาสีฟันที่เด็กกลืนลงไปอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผมโอ้อย่างนี้แปลว่าถ้าเราได้ฟลูออไรด์เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะฮะแล้วถ้าอย่างนี้เด็กๆล่ะฮะเราควรจะให้เขาใช้หรือแม้แต่ควรจะได้เริ่มต้นรับฟลูออไรด์ตั้งแต่ตอนอายุสักเท่าไหร่
ค่ะ
ครับมีไหม
ก็ฟลูออไรด์นี่เราต้องต้องดูเริ่มว่าเป็นฟลูออไรด์แบบไหน คือถ้าเป็นฟลูออไรด์จากการใช้ยาสีฟัน ถ้าเป็น recommend เก่าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว
ครับ
เขาจะถ้าเป็นของต่างประเทศนะคะ เขาจะให้เริ่มใช้ตั้งแต่ประมาณ สอง ขวบ เนื่องจากว่ากลัวว่าเด็กเล็กๆกว่านั้นเนี่ย
อืม
ถ้าแปรงแล้วเด็กบ้วนน้ำไม่ได้ ก็อาจจะมีการกลืนยาสีฟันเข้าไป
อ๋อ
อีกวิธีหนึ่งก็คือก็จะมีการแนะนำใช้เป็นฟลูออไรด์เม็ดนะคะ ฟลูออไรด์เม็ดนี่หมายถึงเป็นฟลูออไรด์กลุ่มที่เสริมเข้ามาจากการใช้ยาสีฟัน
ครับ
ก็ แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ประมาณ หก เดือน
ใช้ใช้ยังไงครับคุณหมอ
ก็ก็คือวิธีการใช้ก็แค่เอาใส่ปากให้เด็กเคี้ยว
เคี้ยวเลย
เคี้ยวเคี้ยวดูดดูดค่ะ
ก็คือเหมือนกินลูกอมอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ประมาณนั้นเพราะว่า
อืม
หลักๆก็คือเราเน้นที่ให้ฟลูออไรด์สัมผัสผิวฟันให้นานที่สุด
อ๋อ
ค่ะเพื่อหนึ่งให้มันมีฟลูออไรด์ที่อยู่ในน้ำลายทั้งวันทั้งคืนเนี่ยจากการแปรงฟันก็จะมีฟลูออไรด์ จากการเคี้ยวฟลูออไรด์เม็ดที่เป็นเสริมเข้าไปนะคะเช้าแปรงเย็นแปรงแล้วก็เคี้ยวเสริมเข้าไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็ให้ในช่องปากมีมีฟลูออไรด์อยู่สม่ำเสมอเพื่อว่าประโยชน์ก็คือหนึ่งกระตุ้นให้ผิวฟันที่เริ่มมีรูพรุนจากการเกิดฟันผุเริ่มแข็งตัวขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็สองถ้าฟลูออไรด์ในปริมาณต่ำๆแต่มีสม่ำเสมอก็จะช่วยยับยั้งพวกแบคทีเรียที่ทำให้ฟันผุไม่ให้มันโตนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกหกเดือนพามาตรวจฟันตรวจสุขภาพช่องปากก็จะมีการเคลือบฟลูออไรด์เจล
อืม ครับ ครับ อืม
นะคะในช่องปากให้เด็ก
ครับ
ซึ่งพวกนี้จะมีความเข้มข้นสูงซึ่งเราปีหนึ่งเราจะทำแค่สองครั้งก็คือหกเดือนครั้งนะคะ
อืม
คือกลุ่มฟลูออไรด์กลุ่มที่ใช้ในคลินิกทันตกรรมเนี่ย จะมีฤทธิ์พิเศษก็คือสามารถฆ่าแบคทีเรียที่ทำให้เกิดฟันผุได้ตายเลย อ่าอันนี้คือความเข้มข้นสูงเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ให้เอาไปใช้ที่บ้านเพราะว่ามันจะมี
ครับ มันอ่า
อันตรายนะคะ
มันเยอะเกินไป เดี๋ยวไปใช้กันเยอะเกินไปนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ฟลูออไรด์เม็ดเนี่ยก็จะเคี้ยวจนสิบหก สิบเจ็ดนู่นนะคะจนฟันกรามแท้ซี่สุดท้ายขึ้น
ไม่เคยเคี้ยวเลยในชีวิตนี้ ทำยังไงดี แต่เคยเคี้ยวฟลูออไรด์นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ไม่เคยเคี้ยวเม็ดฟลูออไรด์เลย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เลย สิบหก สิบเจ็ด มานิดๆหน่อยๆแล้วคงจะไม่ต้องแล้วใช่ไหมคุณหมอ
เลยแล้วใช่ไหมคะ เอาคงไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่าหน่อฟันโตเต็มที่แล้วค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
อันนี้ถามสักนิดนะ คุณหมอมีทริคหรือวิธียังไงที่ทำให้เขาไม่กลัวการดูแลรักษาฟันหรือการมาหาหมอฟันเนี่ย
ประเด็นหลักๆเลยที่เจอในกลุ่มเด็กที่ร่วมมือมากๆก็คือฟันไม่ผุ
อืม
คือฟันไม่ผุเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเวลามาหาทันตแพทย์ สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือการตรวจฟัน
ธรรมดา
แล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ง่ายๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะ
ครับ อืม
happy กับการมาหาหมอฟัน
ครับ
แต่ถ้าเด็กกลุ่มที่แบบผุแบบ เยอะมาก ต้องอุดฟันต้องถอนฟันต้องรักษารากฟันซึ่งเป็นขั้นตอนที่ พูดตรงไปตรงมาคือสร้างความเจ็บปวดให้เด็กต้องฉีดยาชาต้องอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเด็กก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็คือไม่ไม่ค่อยจะร่วมมือนักเนื่องจาก
อืม อืม อืม
วิธีการมันเอื้อต่อความ เจ็บปวดและเด็กก็ย่อมไม่ร่วมมือเพราะฉะนั้นเริ่มต้นถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่ยังคิดว่าเรายังยังทันอยู่คือดูแลอย่าให้อย่าให้ผุแปรงฟันอะไรพวกนี้นะคะใช้ไหมขัดฟัน
ใช่ ครับ
ใช้ฟลูออไรด์สม่ำเสมอแต่ถ้าผุไปแล้วแล้วจำเป็นต้องมารักษาแล้วถามว่าไม่ให้ลูกกลัว เดี๋ยวนี้มันก็มีสื่อมากมายอย่างเช่นจากหนังสือบ้างจาก วิดีโอหรือว่าจากในอินเทอร์เน็ตที่เขาจะมีพวก วิดีโอเริ่มตรวจฟันเรื่องอะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่อาจจะนำเด็กด้วยการให้เขาทำความรู้จักเรื่องราวต่างๆอย่างพวกนี้ได้
ครับ อืม คือถ้าเขาเคยเห็นเขารู้ขั้นตอนต่างๆ
ใช่ใช่ก็
เขาก็จะกลัวน้อยลง เพราะเขารู้แล้วว่าจะทำอะไร
ใช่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 ว่าจะเจออะไรบ้างใช่คือเขาจะได้รู้ว่า
ไม่ลุ้นมาก
มาถึงเขาจะต้องเจออะไรบ้าง ต้องเจอคุณหมอนะ คุณหมอจะต้องทำอะไร ต้องอ้าปากตรวจฟัน
อืม
มีเครื่องมืออะไรบ้างอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
คือถ้าเด็กกลุ่มที่กลัวมากๆแรกๆเราก็ยังไม่ทำอะไรมาก
สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยควรมาตรวจทุกๆหกเดือนสำหรับเด็กล่ะฮะ
ก็เช่นกันทุกๆหกเดือนใช่ค่ะแต่อาจจะต้องดูดูกลุ่ม
อ๋อจำนวนก็เท่ากันเลย
เสี่ยง ถ้ากลุ่มเสี่ยงมากๆอาจจะต้องถี่นิดนึงทุกสามเดือนนะคะ
อืม นอกจากฟันผุมาตรฐานทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะในถ้าเอาเอาเด็กไทยเนี่ยฮะที่คุณหมอพบมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มักจะมีปัญหาในช่องปากและฟันเกี่ยวกับเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษที่อยากจะฝากให้เฝ้าระวังหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ที่เจอเป็นปัญหาเป็นปัญหาที่คิดว่า ค่อนข้างจะสำคัญก็คือบางทีพ่อแม่ละเลยคือไม่ไม่เข้าใจความสำคัญของฟันน้ำนมนะคะ
อืม
ว่าเขามีหน้าที่ของเขา หนึ่ง บดเคี้ยวอาหาร ซึ่งเป็นระบบย่อยอาหารด่านแรก
ครับ
สอง เมื่ออาหารเข้าร่างกายแล้วเด็กก็จะเจริญเติบโต พอพ่อแม่ละเลยไม่ดูแลทิ้งไว้จนผุต้องถอนเลยพวกเนี้ยปัญหาที่ตามมาคือ ไม่เด็กไม่มีฟันกินข้าวไม่โตใช่ไหมคะ แล้วก็ฟันฟันที่โดนถอนไปเนี่ยฟันแท้กว่าจะขึ้นสมมติเป็นฟันกราม สิบ ขวบ สิบสอง ขวบก็ใช้เวลานานอาจจะเกิดปัญหาฟันซ้อนเกหรืออะไรขึ้นมาโดยที่เราเป็นคนสร้างปัญหาให้ให้ให้กับลูกอะไรพวกนี้ค่ะ
มันก็จะทิ้งช่องว่าง อืม ครับผม
ก็ต้องคอยคอยดูคอยระมัดระวังนิดนึง
ให้คุณหมอได้ฝากนะครับไม่ว่าจะกับน้องๆเองหรือแม้แต่กับผู้ปกครองเองอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลรักษาฟันหรือแม้แต่เรื่องอาหารที่จะรับประทานเรื่องของ
ค่ะ
สุขนิสัยต่างๆที่พึงจะทำแล้วก็พึงจะเป็นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะดูแลเด็กๆตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆอะค่ะก็คือค่อยๆปลูกฝังนิสัยในการดูแลสุขภาพช่องปากเรื่องการแปรงฟันทำความสะอาดช่องปากตั้งแต่เล็กเลยให้เขาเห็นความสำคัญเด็กสมัยนี้เนี่ยพ่อแม่อาจจะรู้สึกว่าเลี้ยงยากจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจว่ายุคใหม่เป็นยุคของประชาธิปไตยยุค ไอ ที ยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งเด็กสามารถเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้รวดเร็วกว่าเด็กสมัยก่อนการดูแลในช่องปากก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเราบังคับให้เขาทำแต่เขาต้องให้เห็นความสำคัญจากตัวเขาเองนะคะซึ่งมันก็เป็นเทคนิคของการเลี้ยงลูกโดยทั่วๆไป
ครับ ครับ ครับผมเรื่องอาหารการกินแล้วฮะอยากให้แบบอย่ากินนู่นอย่าให้กินนี่เลยอะไรแบบนี้มีไหม
เรื่องอาหารการกิน ค่ะ เอ่อเด็กกับขนมหวานเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคือว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าอุดมคติเลยคืออย่ากินหวานนะอย่ากินนู่นอย่ากินนี่เพื่อป้องกันไม่ให้ฟันผุแต่ว่าชีวิตจริงมันอาจจะไม่ได้ทำได้ทั้งหมด
ครับ
แต่ก็คือเราต้องสอนให้เขาอยู่กับกับสิ่งที่ที่มีอยู่เนี่ย อยู่ยังไงให้เป็นมิตรคือต้องให้เขาเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นความยากลำบากของปัญหาที่จะตามมาถึงจะได้ความร่วมมือที่ที่ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับผมนะฮะเอาละครับก็น่าจะเข้าใจกันนะฮะแล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้กันได้สำหรับใครก็ตามที่มีเด็กเล็กกันอยู่นะฮะหรือแม้แต่น้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับต้องไม่ดื้อนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยเวลามาหาคุณหมอไม่เจ็บมันไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้าหากว่า เราไม่ดูแลเนี่ยเวลามาทีฟันผุปวดฟันอุดฟันถอนฟันฉีดยาชาโอ้ยมันก็ต้องมีเจ็บบ้างนะครับไม่ใช่แค่เด็กผู้ใหญ่เองก็เหมือนกันนะครับก็ต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับ ลูกๆหรือแม้แต่เด็กๆด้วยอย่างเช่นแบบว่าของหวานไม่ให้ลูกกินฉันกินเองอะไรแบบนี้วันนี้ก็ดูทรมานใจเด็กไปนิดนึงนะครับก็ฝากกันไว้โดยรวมนะครับจริงๆแล้ววิธีการดูแลรักษาจะเด็กหรือผู้ใหญ่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับอ่ะวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะฮะแต่ยังไม่ให้คุณหมอไปไหนครับเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยกันในช่วงของ Health Tips ครับซึ่งจะให้คุณหมอพาเราขึ้นไปดูศูนย์ทันตกรรมของโรงพยาบาลวิภาวดีนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างสักครู่เดียวครับ เนี่ยแอบเข้ามาดูดีกว่า
เพราะว่าเรื่องความสะอาดของเครื่องมือการรักษาทางทันตกรรมนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ครับผม นี่ทุกอย่างซีลหมดเลย
ใช่ แล้วก็จะมีการเขียนปั๊มวันหมดอายุของการใช้งานก็คือวันที่เริ่มเริ่มต้นของการอบฆ่า
ครับ คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับกับช่วง Health Tips นะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอและก็โรงพยาบาลวิภาวดีนะฮะคุณหมอจะพามาดูศูนย์ทันตกรรมของที่นี่ครับซึ่งเพิ่งทำใหม่นะครับ สว่างสะอาดเอี่ยมสดใสใหญ่โตกว้างขวางมากแล้วก็เป็นระบบระเบียบมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวให้คุณหมอพาเดินดูสักนิดนึงดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับในส่วนของตรงนี้นี่คือทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่อยู่รวมกันไหมฮะ
ถ้าเป็นโซนของผู้ใหญ่จะอยู่ทางด้านหน้า
ครับ
ส่วนของเด็กเนี่ยเราจะมีโซนพิเศษทางด้านในนิดนึงค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะฮะในส่วนของห้องของเด็กนะฮะทางศูนย์ทันตกรรมของเด็กนะครับทางด้านในนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงกันนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะมีอีกหนึ่งท่านมีเคสอยู่ ค่ะ
มีอีกห้องหนึ่งครับคุณหมอเห็นว่าห้องเก็บเครื่องมือ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ก็เป็นห้องที่เราใช้สำหรับเก็บดูแลเครื่องมือที่เราผ่านการอบทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยเข้าเข้าไปดูได้ค่ะ
เข้าไปได้ไหมฮะ เข้าได้ไหม แม่แอบเข้ามาดูดีกว่า
เพราะว่าเรื่องความสะอาดของเครื่องมือการรักษาทางทันตกรรมนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ครับผม นี่ทุกอย่างซีลหมดเลย
ใช่ แล้วก็จะมีการเขียนปั๊ม วันหมดอายุของการใช้งานก็คือวันที่เริ่มเริ่มต้นของการอบฆ่าเชื้อ
ครับ
แล้วก็วันสุดท้ายที่จะใช้ได้
ครับ ผม แอบเดินไปดูได้ไหม
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ยังแม้แต่แก้วน้ำเนี่ยฮะยังต้องซีลอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เขียนเลยว่าวันไหนเก็บได้ถึงวันไหนหมดอายุอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ คือถ้าพ้นวันนี้แล้วก็ต้องเอามามาทำความสะอาดอบกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่านะครับห้องนี้ได้เข้าไปเห็นเครื่องไม้เครื่องมือกันเลยนะครับ
นี่ก็อีกหนึ่งห้องนะคะ หนึ่งบรรยากาศของ
ครับ
เอ่อ ห้องฟันที่เราเตรียมไว้สำหรับเด็กๆที่จะมาทำฟันที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ
โอ้แม้แต่เตียงยังสีสันสดใสเลย
ใช่อันนี้คือสีพิเศษเลยค่ะ สำหรับห้องทันตกรรมเด็กนะคะ
อ๋อ
ห้องอื่นไม่มีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะคุณหมอเคยเจอแบบเคสหนักๆคือแบบจะเรียกว่าเด็กดื้อก็คงไม่ใช่นะครับเพราะตอนเด็กๆผมคิดว่าผมก็กลัวมากเหมือนกันแต่เด็กแบบไม่ยอม
ค่ะ อือฮึ
ร้องมากอะไรเงี้ยคุณหมอเคยเจออะไรหนักๆแบบนั้นไหมครับ
อ่าก็ ก็มีหลายแบบ คือถ้าเป็นเด็กที่แบบไม่ร่วมมือจริงๆ เนื่องจากเขากลัวอะไรพวกนี้
ครับ
ก็เคยมีถึงขนาดแบบเข้ามาแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเด็กตัวโตๆ เจ็ดแปดขวบ เก้าขวบแล้วก็ตาม
อืม
ก็ไม่ร่วมมือร้องไห้กรี๊ดๆก็วิ่งหนีออกไป ก็ ก็มีหลายแบบทีนี้ว่า
แล้วอย่างงี้เราทำไงอะ
ก็คือกลุ่มเด็กพวกนี้เนี่ย ถ้า ถ้าเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้ ให้เข้าใจว่า เอ่อ อาจจะเกิดจากความกลัวของเขา ซึ่งเป็นพื้นฐานของอารมณ์ของเด็กแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า แล้วถ้ามีงานง่ายๆที่มันไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ มีขั้นตอนการรักษาที่ยุ่งยากมาก อาจจะต้องขออนุญาตห่มผ้า ห่มผ้าห่มก็คือเหมือนจะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าห่อตัว
อ๋อ
เราก็จะเรียกง่ายๆให้เด็กรู้สึก ไม่เป็นกังวลมากว่าเป็นผ้าห่อตัวเด็ก
อืม
เวลาให้เด็กขึ้นเตียงก็บอกว่าห่มผ้านิดนึงนะ แอร์มันเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ พูดให้เขาสบายๆค่ะ
แต่ถ้าเอากันจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเหมือนกับให้เขานิ่ง
ใช่ ให้เขานิ่ง ก็คือแต่เราต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจว่า
เดี๋ยวคุณแม่คุณพ่อบอกอุ๊ยงงทำไมห่อลูกฉันขนาดนี้
มันคืออะไร ใช่คือคือมันไม่ใช่การทรมานเด็ก
ครับผม
แต่มันก็คือวิธีการจัดการ เอ่อ พฤติกรรมที่ไม่ร่วมมือ ให้เขาอยู่นิ่งๆ
ครับ
ให้เราสามารถทำการรักษาได้จนเสร็จนะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีของเด็กที่ไม่ร่วมมือมากๆเลย แล้วก็ผุแบบรุนแรง
อืม
ทำกัน ห้าหก รอบกว่าจะเสร็จ ต้องฉีดยาชาทุกครั้ง
ครับ
ต้องอะไรทุกครั้ง แล้วก็เด็กเล็กๆ สามสี่ ขวบไม่ร่วมมือ เราอาจจะต้องนำเสนอวิธีอื่นที่ ที่ ที่ดีกว่านี้
ครับ
อาจจะมีการดมยาสลบทำฟัน
โอ
ในเด็กกลุ่มนี้นะคะ
้ อืม
ก็การดมยาสลบเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ เอ่อ ทำให้เด็ก นอนนิ่งๆให้เราสามารถทำฟันจนเสร็จ
อืม
ซึ่งถามว่าปลอดภัยไหม มันก็เป็นวิธีการที่ ที่ปลอดภัย แล้วก็ใช้กับเด็กที่
ครับ
เอ่อ ต้องทำกันหลายรอบ ร้องไห้กรี๊ดๆดิ้นๆ
อืม
ซึ่งการร้องไห้กรี๊ดดิ้นทุกครั้งมันก็เสี่ยงทุกรอบนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจนะครับอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอรู้ว่าวันนี้จะคุยกับคุณหมอเนี่ยมีคนฝากถามเลยแบบเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ฟันย้อนกลับไปเรื่องฟันน้ำนมฟันแท้นิดหนึ่งนะครับอ่าแน่นอนนะครับคุณหมอบอกว่ามันอาจจะหลุดตามธรรมชาติแต่ก็มีบางคนอีกเหมือนกันเขาบอกว่า
ค่ะ
เอ่อเมื่อสักถึงเวลาหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบถอนมันไปเลยดีไหมตอนฟันแท้มันจะขึ้นมันจะได้ขึ้นสะดวกสะดวกเหมือนกับเคลียร์ทางไว้ให้มันจะทำให้ฟันขึ้นมาสวยกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เสี่ยงที่เป็นฟันเกดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ครับ
อือฮึ ก็ ก็จะเคยมีบ่อยๆ ก็คือ ฟันน้ำนม ฟัน เอ่อ เขาเรียกฟันแท้ซี่แรกที่ขึ้นแบบฟันหน้าล่างเนี่ย เวลาพอเริ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่จะกังวลมากว่า เอ๊ะ ฟันน้ำนมอยู่ด้านหน้าแล้วฟันหน้าล่างของฟันแท้มันอยู่ด้านในของฟันน้ำนมอีกทีเนี่ยมันจะเบียดทำให้ฟันเกไหมอะไรไหมแล้วก็จะพามาให้คุณหมอถอนอยู่บ่อยๆเราก็จะแนะนำไปว่าจริงๆเนี่ยอายุฟันแท้ที่ขึ้นก็คืออย่างที่เคยกล่าวไปแล้วว่าเอ่อพอพอโตเต็มที่ฟันแท้โตเต็มที่เขาก็ขึ้นเองตามอายุแล้วเขาจะค่อยๆไปไปทดแทนตัวฟันน้ำนมที่อยู่อยู่ตรงนั้น
ครับ เอง
เองแล้วก็สามารถหลุดเองโดยธรรมชาติ อ่าแล้วก็เกหรือไม่เกเนี่ยก็คือพันธุกรรมที่มีมาอยู่แล้วจะถอนช้าถอนเร็วมันก็ไม่ได้มีผลทำให้ฟันเรียงสวยขึ้น
อืม ครับ
แต่ว่าข้อเสียของการถอนฟันโดยไม่จำเป็นหรือถอนฟันก่อนเวลานะคะที่เหมาะสมก็คือหนึ่งอ่าเด็กไม่มีใครชอบถอนฟันฉีดยาชาก็เจ็บผู้ใหญ่ก็ตามคือฉีดยาก็เจ็บเหมือนกันหมดอารมณ์เดียวกันนะคะ
อืมจริงครับ <chuckles>
ก็ไม่มีใครชอบก็จะสร้างปัญหาเรื่องพฤติกรรมโดยไม่จำเป็น
ครับ
แล้วก็สองเอ่อฟันที่โดนถอนไปในช่วงอายุที่มันยังไม่สมควรจะหลุดเนี่ยมันก็จะสร้างปัญหาก็คือเอ่อขากรรไกรมันก็คือไม่ได้รับการกระตุ้นจากแรงการบดเคี้ยวค่ะมันก็ไม่ได้โตตามอายุที่ที่ควรจะเป็น
อืม ครับ ก็อาจจะมีปัญหาที่คุณหมอบอกกล้ามเนื้อขากรรไกรเล็กไม่โต
นะคะ ใช่ใช่พวกนั้นนะคะ
ครับ
หรือถ้าเป็นฟันกรามถ้าต้องถอนก่อนอายุเนี่ยก็สร้างปัญหาเรื่องการเคี้ยวอาหารอีก
โอเค อืม
นะคะปัญหาเยอะค่ะ
ครับ อ่ะ นะฮะ ชัดเจนครบถ้วนถามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถฝากกันไว้ในแฟนเพจของรายการนะครับ เราขึ้นให้อยู่หน้าจอกันแบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ ทันตแพทย์หญิงบุษกรวุฒิวงศ์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมเด็กด้วยนะครับ ขอบคุณคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับอยู่คุยกับเรามาตั้งแต่ในช่วงของ Health Talk ครับจนไปถึง Health Tip กันแล้วนะครับ แล้วก็พามาดูศูนย์ทันตกรรมที่ทันสมัยใหม่กริบเลยนะฮะ แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่มากมายรวมทั้งคุณหมอด้วยนะฮะ อุ่นใจกันแบบนี้นะครับ ที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ วันนี้นะครับนอกจากขอบคุณคุณหมอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ นั่นก็คือปตท.พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ แล้วก็เรือสำราญเจ้าพระยาครูซด้วยนะครับ ติดตามนะครับว่าเราจะกลับมาในครั้งหน้านะครับ กับแง่มุมใดของสุขภาพนะครับ ในรายการ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ อันแล้วก็คุณหมอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ